それでもきっと間違っていないよね、私たちのストーリー。今までもこれからも。
อ่ะเดี๋ยวพูดเอง
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่พวกเราชาวนาสตูดิโอนะครับผมเอ่อตอนนี้เราก็อยู่ใน
พูดเอง
MINECRAFT นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Diversity นะฮะ แล้วก็พบกับพวกเราที่ part ที่เท่าไหร่แล้วว่า part ที่หกหรือเจ็ดหรือเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะเออช่างมันเถอะ ก็หลังจากที่เราปวดกระบาลนั่งเครียดขี้หลายวันเลยอ่ะ
ไม่เครียด
ก็กว่าจะผ่านนะฮะไอ้ puzzle กระดอแมวเนี่ย นั่งแบบ จริงๆนี่ถ่ายไปประมาณสองชั่วโมง <laughs> ไอ้เหี้ยถ่ายไปได้ยังไงวะเนี่ย
เออ
สองชั่วโมงอะแบบตัดแบบเละให้มันเหลือแค่นั้นอ่ะ
แหม
<laughs> พอ ไม่รู้จะตัดยังไงดี โอเควันนี้เดี๋ยวเราไปที่ Dropper แล้วกันนะฮะ ส่วนคุณเอิร์ธนะฮะวันนี้ไปนอนแล้ว
อะไร คุณเนิร์ดเนี่ยใช้สมองจน
<laughs> ง่วงครับง่วง ง่วงครับ
หมดตัวเลยเรี่ยวแรง
เมื่อกี้เขาง่วงครับ เขาบอกว่าง่วง เขาใช้สมองที่คำว่า zero นะฮะ
เฮ้ยนี่ไง Dropper
ไปไหนอะ
นี่อยู่นี่ครับข้างหลังครับ
มีปุ่มเลยด้วย
รูหมู่บ้านนี่ฮะ
อ๋อ ไปเลยแล้วกัน วิวอะไม้โผล่มาไงวะ
โอ้ย
ไม้มันโผล่มาไงเดี๋ยวขอปรับภาพก่อนครับเวลาเล่น Dropper ครับเหมือนต้องปรับภาพอะไรสักอย่าง
เอ้าโอ้ยโอ้ก็มีได้เข้ามาครับ นะผมไปก่อนแล้วกัน
อืม ไปก่อนเลย ตามไปครับ
เอามีนับอ๋อ
ว้ามเออมันมองไม่เห็นนะ มันต้องปรับอะไรวะลืม
ปั๊บปั๊บ เอ้ย
เออ
อืมลุ้นเลย
ปรับ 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 ปรับ
ระทึกลุ้นระทึก ผมอยากไปแล้ว ผมรีบมาก
ปรับอะไรอ่ะ มันต้องปรับอะไรวะผมลืมว่ะ
โอ้ยผมเกือบแล้วนิดเดียว
มันมองไม่เห็นข้างล่างไง ถ้าไม่ปรับอ่ะ
ปรับ render ไง ไม่ใช่
ปรับแล้วเป็นสิบหกชั้งละ เป็นสิบหกชักแล้วอะ
โอ้ <laughs> สิบหกชั้น
แต่ แต่มันยังมองไม่เห็นเลยอะ
เห็นอะไรครับต้องการเห็นอะไรครับ
อ่ะเห็นข้างล่าง มันมองไม่เห็นข้างล่าง มันโหลดช้า
เอ้าใช่ใช่มันรถช้า
อย่างนี้จะทำยังไงล่ะเนี่ย
อ๋อช้าขาเริ่มช้าแล้วโดดลงไป
มันโหลดช้าอย่างนี้ก็มองไม่เห็นข้างล่างอะตี
ผมไม่หวั่นอยู่แล้วโอ้ย
เออ พอจะเข้าใจด่านแล้ว
โอ้ยไม่หวั่นแต่มันตายไปเก้ารอบแล้วเนี่ย
พอจะเข้าใจด่านแล้ว นิดนึง
เออ
เอ้ยอย่าพึ่งสิใจเย็นลูก
อ่า
โอ้ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ จังหวะสัตว์เด้อ
ผมว่าด่านนี้มันง่ายนะแต่ทำไมเล่นกาก
เดี๋ยว
อ่าผ่านแล้วครับ
กูยังไม่ผ่านเลยอะ ภาพมันโหลดไม่หมดอะ มันมองไม่เห็นข้างล่างก็เลยโดดไม่ได้
เชื่อผม เชื่อผมเชื่อผมอยู่มุมล่าง
เออ
อยู่ตรงใกล้ๆไม้เนี่ย มันจะเป็นรูที่ผ่านทุกอย่าง
นี่ไงรู้หมด <laughs> ทุกอย่างมันตกไอ้นี่เลย อ่ะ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 ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ทำไมติดชั้นหนังสือ
ถึงแล้วว่า
ติดชั้นหนังสือ
ไอ้โอ้ยแม่งแย่ว่ะรู้แล้วรู้แล้วผ่านตรงไหนได้ง่ายๆเลย นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เอ้ยโอ้ยมุมไป
นะครับผมกำลังรอคุณอยู่
โอเคครับเราก็จะนานอีกแล้วครับสำหรับเอ้ยคลิปนี้ก็คงจะนานอีก
บินลงมาเลยครับถึงที่เขาเรียกว่า teleport อะ
โอเคลงมาละ เอ้ยมันโดนในตรงไม้นั่นว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง พอจะรู้ทริคนิดนึง ก็คือหลบไม้อย่างนี้เสร็จแล้วก็ลงมาตรงนี้แม่งโดน
แล้วก็ลงมาตรงนั้นเลย
เออลงตายห่าเลย
ลงตรงนั้นทำไม
อ่าโดนไม้ตรงมุมอีกแล้ว จะผ่านไหม
เออ ผมเดี๋ยวผมจะส่งทีมงานขึ้นไปรับนะ
จะผ่านไหม เยสได้แล้ว
อ่าทีมงาน
โอ้ก็จะผ่าน
นี่ครับนี่เป็นทีมงานของผมเองอะ
ครับกดเลย จริงๆกดไปผมก็ไปแล้วว่าวะ
เออ ผมอยากให้คุณเล่นเล่นตัวเองนะ
นี่ไงรู้ไปแล้วอือไปแล้วไปแล้วไปแล้วปะจ๊ะปะจ๊ะเอ้า สาด
อ่า
โอ้ เออ <laughs> นี่ตายไปเยอะแล้วเนี่ย
โอ้
ตายไปเยอะ
ผมสิบสามไง
ตายไปเยอะแล้ว
เลขเลขสวยนะวันนี้วันนี้วันที่สิบสี่
ยี่สิบตายไปยี่สิบกว่าสงสัย Dropper นี้คงตายเป็นร้อยแน่ๆเลย
ไม่มีทาง ทำสถิติเองอ๋อ
<laughs> ไปฝั่งนี้มั่งดีกว่า
เริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วสถิติ
เอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบผ่าน อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว ลงมุมนี้น่าจะรอดอยู่ รอดที่อะไรตายหาเลย
รู้แก้วรู้แก้ว รู้แก้ว
นี่หลุมหลุมนี้หลุมนี้หลุมนี้เฮียหลุมไหนล่ะ
อ๋อ <laughs> หลุมนี้โดนเต็มๆเลย
หลุมนี้หลุมนี้หลุมนี้ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยเอ้ยเกือบแล้วเกือบผ่านแล้ว
อ๋อ
รูนี้รูนี้รูนี้แล้วก็ถอยหลัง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 เยอะเกินไอสัตว์
ผมกำลัง
รูนี้ครับรูนี้
โอ้ยมาฟางดักกูอีก
นั่น มันมองไม่เห็นเนี่ย
ว่าจะรอด
อุตส่าห์ปรับภาพ render สูงแล้วนั่นเนี่ย
อ๋อ ว่าจะรอดแล้วนะครับแต่โดนวางดักครับ
มันวางดักข้างล่างอันหนึ่ง
อ๋อโดนเลย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยลวงตายหายอีกแล้ว นี่มามาตรงนี้ครับน่าจะรอดอยู่มั้ง เอ้ยโอ้โหนิดนึงรูกระปิดนึง
อ้าว เฮ้ย
เกือบรอดแล้วเกือบรอดแล้ว
เฮ้อ
ตายไปสามสิบกว่าแล้วยิ่งกว่า dropper ก่อนอีกไอ้เหี้ย
อ่ะใช่อ่ะ
dropper ก่อนแม่งยังง่ายกว่าเยอะเลยอะ <laughs> สัตว์เอ้ย อันนี้แม่งไม่เหลือเละ กูเละเลยกูเละเลยเนี่ยตายเละเลย <laughs>
โอ้ย เปิดเปิดสิบหกเลย เวลา
ตายตายโอ้ย
วัน
ยี่สัตว์เอ้ยโถถัง what the fuck โอ้ยตายอีกแล้ว ให้กูผ่านเถอะกูขอร้อง
ลักษณะจะตัดยาว
ฝนตกแล้วเนี่ยบ้านกูเนี่ย
เออ
โอ้ยเหี้ยมันแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะมันมันโหลดมันมองไม่เห็นอ่ะ มันถ้ามันมองเห็นข้างล่างเออยังพอไปได้อยู่
จริงเนี่ยมอง ไม่เห็นอะไรเลย
นี่คือไม่เห็นเลยอ่ะ มันเป็นสีขาวอ่ะมองไม่เห็นด่านเลย
มันเห็นมันเห็นตอนไหนรู้ไหมมันก็เจออยู่ข้างหน้า
เออแม่งเอ้ย แย่ว่ะ พอมาเห็นตอนแม่งวาร์ปโผล่ขึ้นมาพอดีเหี้ย ขู่ข่วย
โอ้โห
ขู่ข่วย ลองไปมุมฝั่งนู้นบ้างดิฝ่ามุมสุดเลย
ผมได้มุมดีแล้ว
ลองไปมุมนี้บ้างดิโอ้ยไปไม่รอดว่ะมุมนี้
มุมนี้ดีจังเลย
มุมนี้มั่งดิ
โดนเลย
เออมุมเดียวกันเลย โอ้ยมุมไม่ไม่เดียวกันแล้วอะตาย
อ่าเงี้ยแล้วรู้แก้วรู้แก้ว
ผ่านเหรอ
นะฮะระดับ
ผ่านแล้วเหรอ ผ่านแล้วเหรอ
ระดับนี้แล้ว
เอ้ยผ่านแล้วเหรอโอ้โหขี้โกง
เอาผมกดเลยนะงั้นแหละ
ไอ้ขี้โกงไอ้ขี้โกง
เดี๋ยวผมจะกดทีมงานแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยส่งทีมงานมาช่วยครับขอโดดอีกรอบนึงให้มันครบห้าสิบก่อน
เอ้ยห้าสิบ
เออส่งทีมงานช่วยผมด่วนนะครับ
ส่งทีมงานแล้ว
โอเคครับผมก็
โอ้
เล่นกันสองเล่นกันสองคนมันก็ดีอย่างเงี้ยนะมันก็ต้องช่วยกัน
เฮ้ยมีปุ่ม มีปุ่มด้วยฮะ
ปุ่มอันนั้นมันปุ่มกลับหรือเปล่า
ไม่ใช่เลย
<laughs> ดีไม่กดอ่ะ
เกิดว่าเกิดว่า
โอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ยนำเลยทีนี้ โอ้
ไอ้ ไม่รู้รอบนี้ไม่รู้แก้ว
เอ้ยโอ้ยอันนี้แม่งโคตรแคบเลยอ่ะ
โอ้โห เหลือรูเดียวให้ตรง
คือมุมนี้แม่งกว้างสุดแล้วมุมขวา
โอ้ยขวาล่างนะ
ถ้าแมปมันโหลดเร็วกว่านี้น่าจะดีมากเลย
โอ้ย
คือโหลดแบบไม่ทันใจเลย
ผมเกือบรู้แก้วแล้วเมื่อกี้
แล้วมันไปลำบากมาก
โอ้ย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 
อ๋อพอจะได้มุมโอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยแบบไม่โหลดเลย
หารู
อืมเย็ดแค่
หารูโง่ๆที่
นี่มุมนี้แม่งไอ้สัตว์ นี่ โอ้ย เฮ้ยเนี่ยมุมนี้ได้
มุมไหนครับ
มุมขวามุมขวาสุดเลยอ่ะ แล้วก็หลบมันนิดนึงก็มีรูลงไปยาวเลยถึงน้ำได้เลยอ่ะ
งานเข้าฮะเราจะไปยังไง
มุมขวา
อ่าลักษณะนั่นไงใช่เลยมุมขวา
เออนั่นแหละ
เอ้ยแต่ผมว่าเราลืมดูอะไรนะไอตัวเกาะ
แต่แมปมันมองไม่เห็นเนี่ยมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ
ผมว่าเราลืมดูตัว
เฮ้ยต้องถอยหลังอีก อย่าเพิ่งส่งทีมงานมาช่วยผมนะ
เจ็ดสิบก่อนไหม
<laughs> ใจเย็นนะ ทีมงานตอนนี้อย่าเพิ่งมาช่วยกูเลย
งาน ทีมงานยืนรอเนี่ย
มุมขวาสุดแล้วตรงไปข้างหน้านิดนึงได้ปะวะ
แล้วติดกับไม้
เอ้ยมันติดติดตรงนี้วะ
รูรูข้างๆไม้นะ
เฮ้ยมันรูก็เล็กนิดนึงอ่ะ
ดูต่อ ต้องใช้ความสามารถสูงมากผมนี่ถนัดเรื่องสอดใส่เนี่ยอื้อหือ
สอดเสียบนะฮะเรื่องเสียบเสียบ <laughs> โถเรื่องเสียบ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบแล้ว
ใกล้แล้วฮะใกล้แล้ว
ไกลเลยครับทาง
ใกล้จะเจ็ดสิบแล้ว
ใกล้ใกล้ใกล้จะ เตรียมส่งทีมงานมาช่วยผมได้เลยครับโอ้ยเหี้ย โอ
อ๋อเนี่ย้ฮะทีมงานทีมงานจะขึ้นมารับแล้วฮะ
ย โอ้ยทีมงานช่วยดูด้วย
โอ้โห
โอเคครับ
ไม่คิดจะผ่านเลยอะ
ด่านอะไรเนี่ย ต้องลงมาข้างล่างเหรอ
ผมจะให้โอกาสโอ้ยยาวเหลือเกิน
เอาไปทางไหนเนี่ยอ๋อนี่คือกลับแล้วไปทางนี้ถูกแล้ว นี่ครับ
จ้า
ไปโอ้โห
โอ้
โอ้โหโอ้โห กูว่าอันเมื่อกี้ยากอะนะอันนี้แม่งไม่เหลือไอ้เหี้ย
โอ้ย เออ อันนี้แม่งแก้วอยู่ไหนวะ
โอ้ยแต่เอ้ย
โอ้หาแก้วไม่เจอเลยด่านนี้
โอ้ย แมปมันโหลดช้าเซ็งมากอะ มันมองไม่เห็นข้างล่าง
อ๋อยแก้ว
เดี๋ยวทำไงให้มันมองเห็นล่างวะ ปรับ frame rate แม่ง max เลยเฮีย
เออ
มันมองไม่เห็นน่ะเนี่ยไอ้เหี้ยพอขึ้นมาตายพอตายตรงนี้แม่งก็ขึ้นมาแม่งต้องโหลดใหม่หมดเลย
แก้ว
นึกว่าแม่งจะโหลดให้โห
นี่ครับผมเจอแก้วฮะเรียบร้อย
ลงสุดแล้วเหรอ
นะครับแก้วเดิมนะที่คุณลงมาเมื่อกี้ทางขวาสุด
มุมขวาเหรอ
ใช่ใช่แต่ถัดออกไปแค่บล็อกเดียวก็พอ
เดินถอยหลังให้ไหม
มันเดินเลี้ยวขวา หันหน้าเข้าหาเสาแล้วก็เดินเลี้ยวขวาหนึ่งบล็อก
หาเสาเลยโอ้ยเฮียนี่ก็เสาเกิน ประชิดชิดชิดเสาเลยอะ เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ ลองเอาลงมุมนี้บ้างดีกว่า
ผมตายห้าครั้งไงโห
อ้าผ่านครับ
เออแปดสิบพอดี
ไอ้ยาผ่านเฉยแปดสิบด้วย
เชิญครับเชิญครับ
กดทีมงานครับ ทีมงาน
กดกดทีมงานเองเลย
ไปแล้วครับไม่สนใจครับลงเลย
Dropper นี่ดูพื้นที่
ไปแล้วบ๊ายบาย อิ
ตามหลักต้องมีที
วอิวหูวิน
เอ็น ที ใช่ไหม
ไออันนี้ไม่น่ายากเท่าไหร่มั้งครับแต่ก็จะร้อยตัวแล้วล่ะ
อ๋อย
เอาสักร้อยตัวไม่น่ามีปัญหาอะไร
เนี่ยผมไม่ถึงครึ่งเลย อ๋อ
ลงไปแล้วก็จะมีทางตรงนั้นนะลงทางเนี้ยครับประมาณทางนี้
ลงล่าง
ทางเอ่อข้างบนบนเยื้องๆหน่อย
โอ้ย
แล้วก็ออกทางซ้ายแล้วก็ถอยหลังแล้วก็โอ้ยแล้วก็มุมมุมล่างก็ได้
ไหนฮะบน แล้วก็โอ้ย
แล้วก็มุมล่างก็ได้ น่าจะประมาณนี้โอเคพอรู้ละ
มองไม่ได้ ด่านนี้มันดักแก้วผมว่า
นี่พอรู้แล้วพอรู้แล้วนึง ถอยหลังดิแม่งถอยไม่ทัน
ต้องหันหน้าตาม
เอ้ย เออมันต้องหันหน้าตามปะ
หันหน้าตามน่าจะเร็วขึ้นนะ
เกี่ยววะวะ
แต่ว่าใครจะไปหันนะ มาหรือเปล่า ใครจะไปหันหน้า
หันแล้วแม่งงงเลยอะ หันแล้วคือแม่งงงเลยอะว่ามันยังไง
โอ้ยไม่ทัน แล้วจะถอยหลังยังไงให้ทันเนี่ย
โอ้ยไม่ทันว่ะ
ใช่ใช่ไม่ทันไม่ทัน ผมว่าเราต้องเปลี่ยนมุมแทนนะต้องเริ่มหันหน้าออกเลย หันหน้าออกรอเลย ใช้เทคนิคการเดินถอยหลังแทน
โอ้ยไปทางขวาไม่ทัน
โอ้ใช่โอ้ย ไอ้วางดักไอ้เยอะเยอะแยะเนี่ย
เดี๋ยว โอ้ยเอาแล้วทำไมกูหันผิดด้านนะ
โอ้วางดักเยอะเหลือเกิน
โอ้ย คนทำแมปมันก็ช่างสรรหาทำเนาะไอ้เหี้ย
อืม
ทำแล้วมึงเล่นมั้งไหมเนี่ย
เป็นการแบบ
ทำแล้วมึงเล่นผ่านไหมเนี่ย
เป็นทำไมบอกกูแอบทำรูผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
ไอ้สัสเอ้ย
นั่นก็โหดเกินไป
โอ้ยงงด่านวะเฮ้ย ถ้าหันหน้าลงแบบนั้นแล้วงงเลยอะ ไปไม่ถูก
เออด่านนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมหาแก้วไม่เจอเลยที
ไป ทางซ้ายทางขวาเลยไม่ทันอ่ะ
ใช่ใช่ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาตายที่เดียวกัน
ร้อยร้อยกว่าตัวแล้วเนี่ย <laughs> ร้อยกว่าตัวเนี่ย
ด่านนี้ฮะด่านนี้ดักแก้วกันแล้ว
เสด็จ ยิบหายละ
ด่านนี้ทีมงานก็ไม่ช่วยนะ
เอ้ยอุ้ยเกือบผ่าน เกือบแล้วเกือบแล้วโอเคเนี่ยเกือบแล้ว
ไอ้จริงเหรอ โอ้ถ้าถ้าผ่านก็กดทีมงานเลยฮะไม่ต้องรอ
เกือบผ่านแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เรียกทีมงานด่วน
เมื่อกี้มันมันไม่ผ่านไม่ได้เพราะว่ามันหมุนไม่ทัน เนี่ยแม่งหมุน
ๆอ๋ออันนั้นสุดท้ายเลยเหรอ
ใช่ อันนั้นสุดท้ายละ
อ๋องี้ก็กินนิ่มเลย
เอ้ย
เฮ้ยผมว่าเฮ้ยโอ้ยก็ง่ายอยู่นะ
เฮ้ย
อ่ะผ่าน
หาเหรอ
เรียบร้อยครับเรียกทีมงานไหมฮะ
อืมเดี๋ยวพึ่งไว้หนึ่ง
เนี่ยหมุนหมุนสามร้อยหกสิบองศาเลยฮะ
เออมันต้องหมุนทุกทางเลยเว้ย
ใช่ใช่
โอ้ อุตส่าห์ผ่านด่านคนแรกแล้วนะด่านนั้นเอ้าไอ้เหี้ยตกเลือกทีมงานเลย
<laughs> ทนไม่ไหวเรียกทีมงานเลย
โอ้
เออด่าอะไรเนี่ย อ้าว
เอามาโผล่ที่นี่เลยอะมาโผล่ตรงนี้เลย เดินเข้ามาเลยฮะเดี๋ยวผมลงไปก่อนแล้วกัน
ผ่านแล้ว
โอ้โหด่านนี้แม่งยากกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ย
โอ้ยตาลาย
เอองงว่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ
What the fuck
้ยลงแก้วเดิมนี่ลองลงมุมเดิมไหม
อ้าวโห ผมแอบส่องก่อนนะครับนิดนึงฮะ
เอา เออลงไปทีละนิดดิฝ่า
ตายปะไม่ตายอ่ะ
ไม่ตาย แต่ก็ตาย
ไม่ตายเลย
โอ้ยไม่ลงแล้วทีละนงทีละนิดอะลงแม่งเลย สวัสดี
เฮ้ยผมว่าลงทีมนี้ค่อนข้างที่จะ work กว่านะ
work อะไรอะแม่งไม่ถึงอะดิ
ถึงถึง ต้องเอ้ยเลือดเพิ่มเร็วด้วย
โอ้ย
ครับ <laughs> อะไรวะกินนิ่มเหรอ
ตายแล้ว
เลือดเต็มละ กินนิ่มอ่ะไอ้ตรงนี้ไกลอ่ะเอ้ยจะถึงวะ
ตายแน่ๆเลย
เสียวเสียว
ถึงดิ
เออ เหนื่อยนะครับเออ
ไปแล้ว
โคตรโกงอ่ะ
ไปแล้ว เฮ้ยโอ้โห ตรงนี้แม่งสูงอ่ะเลือดเต็มมาตายแล้ววะ
ตรง รอดครับรอดครับ
ชึบโอ้โหแล้วตรงนี้สูงกว่าอีก
โอ้ ตรงนี้ว่าต้องโดดเอง
เฮ้ยเห็นน้ำแล้วเห็นน้ำแล้วเห็นน้ำแล้ว
ไหนไหน
เห็นน้ำแล้วนี่นี่นี่
หาช่องเลยหาช่อง
นี่นี่นี่ลงแม่งเลยไอสัตว์เอ้ย เอ้ยผ่าน ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ไปครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เย้
เราไม่ได้รู้ตัวอักษรเลยนะ
โอเคเอ้ยโอ้โหบั๊กเย็ดเข้ตกแมปตาย
ไปแล้วอ่ะบักไปอีกแล้ว
มันบั๊กลงมาข้างล่างแล้วชิบหาย <laughs> โอ้โหตายฟรีเลย
อยู่ไหนอ๋อ
นี่นี่นี่
หน้าผมนี่
ไปแล้วครับโอ้โหไฟเย็ดเข้
โอ้ อันนี้หนักกว่าที่แล้วอีก
ลาตาลายกว่าเดิมอีกมึงทีนี้
โอ้โหย
โอ้โห
ต้องแหลกไฟด้วย
ตาลายกว่าเดิมอีก โอ้ยเหี้ยผ่านยากอ่ะ
โอ้
แม่งยิ่งกว่าเดิมอีกมึงเอ้ย
ถ้าให้ธรรมดาก็คงจะโดดไม่ไหวละอันนี้มันทำให้กูตาลายอ๋อติดไฟอ๋อ
โอ้ ย ไฟเวน
ไม่เราต้องผ่านได้ด้วยเออ
ผ่านแล้วก็กดทีมงานกันด้วยนะ
มันต้องผ่านอ๋อเออไม่ผ่านว่ะ
<laughs> มันยากว่ะเฮียยากเกิน
ผมใช้สปีดิตทั้งหมดแล้วนะฮะ
ด่านสุดท้ายจะขนาดไหนวะถ้าด่านนี้ยากอะ
สุดท้ายก็โดดลงมาตกโลก
พอจะรู้แก้วแล้วครับ นี่นี่ไปทาง
ผมเจอแก้วขวาล่าง
ทางล่างล่างซ้าย
เออล่างซ้ายอืม
ล่างซ้ายน่าจะผ่านอยู่มั้ง
เจอลูกแก้วโอ้ยมันไม่ถึงแก้วอ่ะ โดน
ล่างซ้ายล่างซ้ายเดี๋ยวขอลงโอ้ย ถ้าจะไต่เต้าลงไปแบบเมื่อกี้คงไม่ได้ฮะสูงเกิน
<laughs> ตายก่อนนะ แต่เต้ามันตายเร็วกว่าตก
เนี่ยแค่ลงไปตรงนี้ก็แอะ <laughs> ล่วงขี้แตกจริงๆมันไม่ตายแล้วมันจะเหลือหนึ่งหลอดนะถ้าไม่โดนไฟเผา
ได้เหรอ จริงเหรอ
ไปลองปล่อยไปมุมล่างล่างขวาบ้างดีกว่าครับ
เอ้ยผมผ่านผมรู้แล้วนี่เสาเสาซ้ายครับเสาซ้ายเกาะลงมาเลยผ่านอันแรกแล้วจะไม่มีเลย
เสาซ้าย เออ <laughs> ผ่านอันแรกไงวะ
ถ้าผ่านอันที่อยู่ตรงเสาซ้ายอันแรกแล้วจะไม่มีเลย
อันบนสุดเหรอ
ไม่ใช่ฮะตรงกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ผมกำลังยืนรออยู่ลงมาเลย
โอ้ย จะผ่านบ่เนี่ย
ถึงขนาดนั้นใช้ภาษาเลย
โอ้ยเหี้ยลองลงมุมนี้แม่งเลย
ทางซ้ายเชื่อผมดีโห
ก็ลงซ้ายอยู่นี่ไง
ผมนี่ เรียนมาเสากลางลงซ้ายนะฮะ
โอ้ยเครียด กินเหล้า กดทีมงานขี้เกียจเล่นแล้ว
<laughs>
เชี่ยเอ้ย
มีเอ้ยนี่ผมว่าอาจจะด่านสุดท้ายก็ได้
ไม่แน่ไปเอ้ยโอ้ยไอสัตว์
อะไรวะ
<laughs> ลงมาตายห่าเลย
โอ้ ค่อนข้างที่จะมืด
โหชิบหายละ ชิบหายละ
โอ้ยรูเลขแปด
ชิบหายละ
ให้มาสองรูเนี่ยมันไปกดอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเราได้ข้อคิดใหม่
ไหนบอกผ่านแล้วอะไรวะยังไม่ผ่านเลย
เกือบเกือบครับ
<laughs>
เนี่ยมันลง <laughs> มันลงที่ปลายหลุมตลอดเลย
ไอ้รูเลขแปดเนี่ยแม่งแหละจะ
มันเป็นอันเดียวอันสุดท้ายเนี่ย
อลังการ เอออันสุดท้ายเลย
อันนี้ด่านด่านนี้ง่ายนะแต่ว่าแค่ลงรู
รูเลขแปดอันสุดท้ายเลยเนี่ยเฮ้ยผ่านรูแล้วเยสผ่าน
ได้อะโอ้โห
อย่า
รอบนี้ <laughs> รอบนี้ผมหรือเนี่ยที่ไม่ผ่านโอ้
สวัสดีครับ Ender Dragon สวัสดีครับ
ผมจะไปด้วยตัวเองคุณห้ามกดนะ
มันไม่มีให้กดทีมงานอะดิแต่มันมีให้กดกลับเลยอะ
อ้าว ก็คือผ่านใช่ไหม
เออ
ผ่านผมต้องผ่านอืม
<laughs> ผ่านยังมาแล้วบอกด้วยนะครับโจโจ
นี่นี่มันดูถูกเออ อ่าผมคำนวณมาแล้ว
เสียงมังกรมังกรบินพังงา
เออเรียกให้มังกรมาทำลายของมันมา
ทำลายแล้วก็โดดลงมายาวลงน้ำแม่งเลย
โอ้ย อ๋อ โอ้
ดีนะเล่นสองคนนะถ้าเล่นคนเดียวนี่หนักกว่านี้เนี่ยไม่ผ่านเลยดีกว่า
โอ้ยคือศพกูหลุม
ถ้าลงถ้าลงรูเลขแปดได้มันก็ถ้าลงรูรูตรงไอ้นี่นะมันก็จะทะลุเลขสี่พอดีไม่ต้องขยับขยับไปไหนเลย
อ่าแล้ว อืม
มันทะลุพอดีเลย
แต่ว่าตูไปไม่ถึงโอ้ย จะไม่ยอมแพ้
สู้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 
ไม่ยอมแพ้เอ้ยเอ้าเฮ้ย
เอาแล้วจะขยับทำไมถ้าลงรูเมื่อกี้เราพลาดแล้วเนี่ย
อืมเรา
มันลงเป๊ะพอดีเลยตรงรูเป๊ะๆเลย
ลืม ลืมตัวไปนิดนึง นั่นเป๊ะๆเลย โอ้ไม่โอ้โน
กดทีมงานบอกนะฮะผมจะกดให้
ไม่ไม่ไม่ครับ จะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง
<laughs> ทุกตัวเองตายหายแล้ว
ไม่ยอมหรอก ไม่ยอมหรอก
<laughs>
หนึ่งสามเนี่ยโทรหาบัคโทรหาบัคหนึ่งหนึ่งสาม
ตายหายอีกแล้ว บัคหนึ่งหนึ่งสามก็ช่วยไม่ได้แล้วตอนนี้
เอ้ย
<laughs> มีแต่ที่จะกดทีมงานเท่านั้นจะให้ทีมงานของเราเพิ่มไปช่วยหรือเปล่าครับ
เข้ามาเถอะ
กดเลยไหมครับ
กดเลยครับ
ทีมงานของเราจะรีบเร่งขึ้นไปช่วยนะฮะ
ผมไป
ถ้ากูตกโลกนี่คือกูกูกูต้องไปโดดใหม่แน่ๆเลย เดินอย่างระมัดระแวงครับ โอเคครับ แย่ จบแล้วครับผม
โอ้นี่มันเป็นเรื่องง่ายๆฮะด่าน dropper
ที่ไม่ยาก
แต่เมื่อกี้ก็ไม่ลงอ่ะ
แล้วไปเกิด แล้วไปเกิดไหนวะน่ะ
เกิดอะไรอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
อ้าวหาไม่เจอเหรอ
เออ
ไม่ยืนอยู่เนี่ย
เอามองไม่เห็นนะ เออ ช่างมัน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สีฟ้ามาแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนครับ อ่า สำหรับใครที่อยากติดตามคลิปต่อไปนะครับ ให้กดคำว่าติดตามตรงนี้เลย กดไป หากใครชอบหรือว่าถูกใจนะครับ ก็กดที่ชอบได้เลย อีกดไป เออ นั่นแหละครับ ดีมาก หรือจะแชร์ให้เพื่อนๆดูไม่อยากดูคนเดียว กดไปเลย ไอ้ แล้วจะพิมพ์อะไรลงไปก็ได้ ตามใจชอบ อีมาพิมพ์เสร็จก็กดแชร์แม่งมาเลย แค่นี้คุณก็มีเพื่อนดูแล้ว เออ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ